วิธีทำดาบเท่ๆจากกระดาษแบบนี้เลยนะครับผม อันดับแรกให้เรานำกระดาษ เอ สี่ มาพับครึ่งแล้วก็รีดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พับเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วเราก็จะติดด้วยเทปใสนะครับผม แล้วก็พับเข้ามาเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบนะครับผมทั้งสองด้านเลย แล้วเราก็นำเทปมาติดเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมอีกรอบนึงนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มาตัดตรงปลายให้มีลักษณะแหลมๆแบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นก็พันด้วยเทปใส แล้วเราก็มาม้วนกระดาษ เอ สี่ ให้เป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็มาเสียบเข้ากับตัวดาบของเราแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะ แล้วก็มาพับครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็ตัดออก แล้วก็มาม้วนเข้ากับตัวดาบของเราแบบนี้เลยนะผมเพื่อที่จะทำเป็นด้ามจับ แล้วก็นำกระดาษที่เหลือเมื่อกี้นะผมมาพับครึ่งนะครับ แล้วก็ตัดออก แล้วก็พับครึ่ง พับเข้าหากันแบบนี้ทั้งสองด้าน พับแบบนี้ทั้งสองด้าน พับตรงนี้เข้ามาทั้งสองด้าน พับเข้ามาแบบนี้ทั้งสี่มุม บีบเข้าหากันแบบนี้ ตัดตรงนี้ออกนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ติดเทปแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม